อุ้ยลงเขามาแล้วฝนก็ตกนะคะ
อะไรนะ
รถพ่วงถอยต้นไม้
อ๋อ
รถดิลง รถใช่ไหม
เออ
รถกระบะบ่
อืม
หรืออะไรแล้วทำไมรถพ่วงจอดขวางอย่างนั้นนะ
รถพ่วงดึงเลย
ใช่เหรอดูฝนตก FC นี่ค่ะ ก็
อยากไปช่วยว่ะ
ดีนะเราลงเขามาแล้วแล้วฝนถึงตกเนี่ย วันนี้บรรยากาศแบบ ไปวะวิ่งไปวะ นี่ก็ ถึง เนาะ รถกระบะนี่ก็จะไปจะออกขวาบ่ จะใช้รถพ่วงดึงรถกระบะขึ้นบ่ดูยังไงนะ เราอยู่ไกลนะเราก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราซูมดูซิเราจะเห็นหรือเปล่า FC ไม่แน่ใจว่าคืออะไร ฝนตกถนนลื่นนะคะก็ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังกันด้วยนะคะขับรถ
รถนี้ไปช่วย
หน่อยทำอะไรอะไรเป็นอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวเราต้องไปใกล้ๆกว่านี้นะคะถึงจะเห็น เหตุการณ์เนาะอันนี้เราอยู่ไกลอ่ะ รถกระบะคันนั้นขึ้น แต่เราไม่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าสถานการณ์เป็นอะไร
มึงจะไปไหนกันวะ กูจะปิดถนนให้ดูพวกไอ้เหี้ยนี่
ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรนะคะข้างหน้า
แม่ง
รถโอเต็มเลยตอนนี้
แล้วกูจะปิดถนนให้ดู รีบไปไหนกันวะไอ้เหี้ยนี่ มึงอยู่กับการเลนเดียวไม่ได้หรือไงวะ แม่ง
เราไปจอด
รู้ว่าเขากำลังดึงอยู่มึงจะรีบไปไหนกันวะ
โจดเลย ไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นอะไรนั่นเองนั่นรถพ่วงคันนั้นกำลังขยับ
เออ
น่าจะนู่นรถมีนู่นทางนู้นนะคะ นี่ มาแล้วค่ะรถพ่วงมาแล้ว ช่างเอียวปิดถนนนะคะก็เมื่อกี้นี่ร
แม่ง รีบไปไหนกันวะ
ถเล็กนะคะพยายามที่จะแทรกเข้าไปเนาะ
ไอ้รู้ว่าเขาข้างหน้าเขา เป็นไรอ่ะ มึงเบียดพวกไอ้ที่ กูแม่งหมั่นไส้กูปิดแม่งถนนแม่งเลย ยอมเลยเว้ย ไปเดี๋ยวโทรหากัน
อ๋อฝั่งนู้นรถพ่วงก็ปิดนะคะทีนี้พอเขาเห็นรถติดนะรถเล็กก็กำลังจะชอบพากันแทรกเข้ามาพอมันแทรกมามันก็จะเป็น3เลน4 เลนไง
แม่ง แล้วการทำงานอ่ะมันทำงานไม่ได้ก็มัวแต่ไอ้ติดรถไปนี่แหละก็ไม่ได้ไปกันสักที
นี่เมื่อกี้ก็เนี่ยค่ะประมาณนั้นดึงนะคะมีดึงรถ ขึ้น ก็ นี่ค่ะ บางครั้งรถเล็กก็ แบบไม่รอเนาะไม่รอไม่แบบนี่ไงดูเหตุการณ์สถานการณ์แบบ
ก็รอกันก่อนมันก็ติดกันทุกคนแหละมันจะรีบไปไหนมันก็ได้ไปกันทุกคนนั่นแหละ
ฝนเนาะแบบเนี้ย ค่ะตอนนี้ก็ ไปเดินทางค่ะเมื่อกี้เหมือนจะรถตกตรงไหนสักที่หนึ่งนี่แหละดึงนะคะดึง
พากันเสกมันเล็ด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 มาเปิด
ก็เดินทางกันต่อค่ะไปเรื่อยๆค่ะฝนตกอีกค่ะลงเขาเสร็จนะคะ
ทางโล่งๆวิ่งไปโลด104 105 106นั่นนะพวกมึง
ลงเขาเสร็จนะคะฝนก็ตก ก็
รถอะไรตกก็มีรถกระบะ หมุนอะ
น่าจะรถกระบะเลย
เตะเบรกหมุนเลยเหรอ
ก็รถกระบะคันขาวนั่นแหละมั้งตกแล้วเขาก็ดึง
น่าจะเพิ่งหมุนอะ แล้วไอ้ส้วมเอ้ยส้วมไอ้ ส้วมก็มา
<laughs>
ชื่ออะไรวะไอ้ส้วม
เออ เรียกเขาแหม
เรียกว่าไอ้ส้วม
มาดูคลิปเด้อ วันนี้
เดี๋ยวมันก็ดู
มาดูคลิปเอาเด้อ เมื่อกี้เห็นแต่ลูกเมียนั่งข้างในโบกมือวงวงวงกันอยู่
เดี๋ยวตก
เออ ช่างเอี๋ยว
ทีมงานเขย่าให้เรา
ทีมงานนะคะ ทีมงานก็วิ่งทรายวิ่งงานนะคะ อยู่เส้นนี้วิ่งงานก็พอดีก็นั่นแหละ กั้นขนาดกั้นรถฝั่งนู้นเหมือนกัน ก็คือสไตล์ที่จอดเมื่อกี้
ไอ้คันนั้นแหละ คันของทีมงานนั่นแหละกั้น
สไตล์ที่จอดเมื่อกี้ก็คือกั้นรถเล็กไม่ให้แทรกมาไง เพื่อที่จะให้การทำงานในการดึงรถที่ตกทางน่ะขึ้น ทีนี้ไอ้ขนาดกั้นขนาดนั้นมันก็ยังมีแทรกมาได้ แล้วทีนี้ช่างเอี๋ยวอ่ะเห็นรถทางนี้แทรกขึ้นไปช่างเอี๋ยวก็เลยปิดเหมือนกัน เพื่อที่จะกั้นไว้ให้เขาทำงานให้เสร็จนะคะ ก็จะได้ เดินทางกันต่อนะคะ ประมาณนั้นต่างคนต่างก็จะกั้น แต่ก็ยังเนาะประมาณนั้นแหละ ก็เลยเจอทีมงานนะคะ พอดีเลย เจอทีมงานด้วยกัน ทักทายกันไป แล้วฝนก็ตกด้วยแสดงว่ารถเพิ่งจะหมุนนะ น่าจะเพิ่งจะหมุนแล้วก็ตกทางไป ก็เลยใช้รถ ฝนตกค่ะถนนลื่น นี่เรา ลงเขาเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาก็มาเจอฝนข้างล่างนี้แหละ
ไม่รู้ว่าคันไหนที่ตก
แต่ไม่ใช่ แต่เราไม่รู้ว่าคันไหนที่ตก ก็ไม่ได้ถามเนาะ เพราะว่าเราก็รถก็เยอะต่างคนต่างก็นั่นแหละ เขาก็ไปต่อเราก็จะไปต่อเหมือนกันนะคะ ไว้เดี๋ยว เอา ก็ใช้รถใช้ถนนนะคะ ระมัดระวังกันด้วยนะคะ FC
แล้วก็ตกแค่ตรงนั้นด้วยนะ
ใช่ ตกแค่ตรงไอ้ถนนไอ้เมื่อกี้นี่แหละเนี่ย ตอนนี้ก็หยุดแล้วเนี่ย ตกแค่ตอนรถลงนั่นแหละ
พอพ้นมาก็หายตก จะพ้นอยู่แล้วอ่ะ
ดูอ่ะ ก็เนี่ยค่ะ ก็อุบัติเหตุนะคะ ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก แต่บางครั้งมันก็อย่างว่าแหละเกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆนะคะ อะไรจริงๆแล้วก็นั่นแหละค่ะ ก็ ขอให้พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ขับรถขับถนนก็ง่วงก็ จอดนอนนะคะ ง่วงก็จอดนอน ไปได้ก็ไปกันต่อค่ะ เรื่อยๆเดี๋ยวนี้ เราไปข้างหน้าคงจะ เนี่ย แต่วันนี้บรรยากาศครึ้มๆมากเลย ข้างหน้า โอเคค่ะ FC นี่ก็ โอเคค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ กับรถเล็กนะคะ ก็
โอ้ซีเลสหนุ่มกินอะไรเหยียบให้หมดไปเลยนะรีบนั่นน่ะ
ค่อยๆ นะคะใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะดูสถานการณ์กันหน่อยนะคะ
ซีเลสอ่ะ
ว่ายังไง ใครก็อยากไปเหมือนกันล่ะค่ะ ใครก็อยากไปเหมือนกัน ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ พอเกิดปัญหามาก็จะโทษแต่รถใหญ่นี่แหละ เอาโอเคค่ะพี่เจอกันนะคะ คลิปนี้ก็ไปกันต่อค่ะ